สวัสดีครับ พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 ครับ มีข่าวดีมาบอกครับ ใครอยากมีงานทำเดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาท ทำงานในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านตนเอง ดูฟังรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ เผื่อท่านจะมีคุณสมบัติถูกจ้างงานนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจข่าวจริงประเทศไทยครับ วันนี้เขาได้ลงข่าวนี้ ใครที่ใช้ Facebook สามารถกดลิงก์ อ่านได้ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้นะครับ เราปักหมุด ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ ใครที่ใช้ Facebook กดอ่านดูได้เลยนะครับ เป็นเพจข่าวจริงประเทศไทยลงข่าว บอกว่า เดินหน้าคิกออฟจ้าง ผู้ช่วยดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงวงเงิน 1,115 ล้านบาท รายละเอียดครับ นางสาวสศิการวัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลเดินหน้าผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินรวม 1.57 แสนล้านบาท โดยหนึ่งในมาตรการสำคัญคือโครงการค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิง ผ่านการจ้างงานผู้ช่วยเหลือ ดูแล ผู้มีภาวะพึ่งพิง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Caregiver นะครับ เพื่อ ยกระดับการดูแลผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง การดำเนินงานอาศัยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานได้แก่กระทรวงสาธารณสุข กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต. เทศบาล กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ที่มีกองทุนดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข หรือว่ากองทุน LTC กองทุน Long Term Care นะครับ เป็นกลไกหลักในการจ้างงานรวม 18,587 อัตรา เพื่อดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง 168,807 คนทั่วประเทศ โดยมีค่าตอบแทนเดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาท ขณะนี้อปท.กว่า 2,225 แห่ง ส่งข้อมูลความต้องการจ้างแล้ว รวม 6,630 อัตรา เพื่อให้โครงการเกิดผลเป็นรูปธรรม รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข จัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลา 13.30 น.ถึง 14.30 น.ภายใต้ชื่องาน Kick Off 30 บาทรักษาทุกที่กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจ้างผู้ดูแล เพิ่มคุณภาพชีวิตผู้มีภาวะพึ่งพิง ณ ลานอเนกประสงค์ชั้น 2 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพ ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่อบต.หรือเทศบาลในพื้นที่ภายในไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อบต.เทศบาล รพสต.โรงพยาบาลชุมชน หรือโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ เอาละครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อย ในวันที่ 26 สิงหาคม 2558 นี้นะครับจะมีพิธีเปิดงานหรือว่า Kick Off นะเปิดงาน Kick Off โดยกระทรวงสาธารณสุขจะเปิดงาน Kick Off ชื่องานชื่อโครงการว่า Kick Off 30 บาทรักษาทุกที่กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจ้างผู้ดูแลเพิ่มคุณภาพชีวิตผู้มีภาวะพึ่งพิงณลานอเนกประสงค์ชั้น 2 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพนี่จะมีการเปิดงาน Kick Off นะครับเมื่อเปิดงาน Kick Off แล้ว พี่น้องท่านใดนะครับที่เคยเป็นผู้ผ่านการอบรมหลักสูตร Caregiver หรือว่าอบรมหลักสูตรผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับใครเคยอบรมหลักสูตร Caregiver 70 ชั่วโมงขึ้นไปหรืออบรมมากกว่า 70 ชั่วโมง ติดต่อสมัครได้ที่อบต.หรือเทศบาลภายในไม่เกิน 30 กันยายน 2568 นะครับโดยผู้ที่ผ่านการอบรม 70 ชั่วโมง Caregiver นะครับ จะได้รับค่าจ้างเดือนละ 5,000 บาทนะครับส่วนคนที่อบรมมากกว่านั้น เขาจะมีอัตราอยู่รายละเอียดสอบถามอบต.หรือเทศบาลนะครับ อบรมหลายหลายชั่วโมงกว่านั้นได้เดือนละ 6,000 บาทนะครับ ก็เมื่อสมัครแล้วอบต.หรือเทศบาลจะทำการคัดเลือกและจะทำสัญญาจ้างต่อไป เขาจะเริ่มจ้าง 1 ตุลาคม 2568 จนถึง 30 กันยายน 2569 จ้างเป็นเวลา 1 ปีก่อนนะครับโดยทั่วประเทศนี่ตอนนี้จะมีการจ้าง 18,587 คนทั่วประเทศ นะ เขาจ้างคน 18,587 คนทั่วประเทศนี่เพื่อไปดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงเป็นผู้สูงอายุผู้ติดบ้านติดเตียง ผู้ ต้องได้รับความช่วยเหลือดูแลนั่นแหละ ซึ่งผู้มีภาวะพึ่งพิงขณะนี้มีทั่วประเทศ 106,807 คนนะครับนี่เขาจ้างคน 18,587 คนไปช่วยนะไปช่วยดูแลกลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ ทีนี้ ถ้าพี่น้องไปติดต่ออบต.เทศบาลขณะนี้อาจจะมีบางอบต.บางเทศบาล ยังไม่ได้ประกาศจ้าง ประกาศให้สมัครก็ไม่ต้องตกใจ เขายังมีเวลาถึง 30 กันยายน 68 เพราะว่าอบต.หรือเทศบาล ขณะนี้เพิ่งส่งความต้องการจ้าง นะ เพิ่งส่งความต้องการจ้าง 6,630 อัตราทั่วประเทศนะครับแต่จริงๆแล้ว เขามีอัตราการจ้างงานที่จะให้อบต.หรือเทศบาลจ้างทั้งสิ้นทั่วประเทศนะครับ 18,587 คนนะครับแต่ว่าอบต.หรือเทศบาลขณะนี้ เพิ่งส่งความต้องการจ้าง 6,630 คนอาจจะมีบางอบต.หรือบางเทศบาลยังไม่ได้ส่งความต้องการจ้างเพราะนั้นบางอบต.บางเทศบาลอาจจะยังไม่ประกาศรับเพราะนั้นก็ต้องรอมันไปสอบไปถามเรื่อยๆว่าเขาประกาศรับหรือยังเขาจะประกาศรับก็ต่อเมื่อเขาส่งจำนวนคนที่จะจ้างนะไปยังสปสช.ก่อนแล้วก็เมื่อสปสช.อนุมัติอัตราจ้างกลับคืนมาอบต.หรือเทศบาลเขาจึงจะประกาศจ้างแต่ตอนนี้ ทั่วประเทศ ทั่วประเทศส่งความต้องการจ้างไปแล้ว 6,630 คนนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าอยู่อบตหรือเทศบาลไหน ผู้สนใจไปสอบถามได้ก่อนนะครับ ถ้าสอบถามวันนี้ยังไม่มีก็สอบถามได้ภายในไม่ช้ากว่า 30 กันยาหรือสมัครได้ภายในไม่ช้ากว่า 30 กันยายนนะครับ แล้วเขาจะคัดเลือกแล้วก็ทำสัญญาจ้างต่อไป เมื่อทำสัญญาจ้างใครผู้ใดนะ เขาก็จะเริ่มจ้าง 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2569 จ้างเป็นเวลา 1 ปีก่อนนะครับ ส่วนปีหน้าจะจ้างต่อหรือเปล่า ต้อง ดูที่งบประมาณเขามีจ้างอีกไหม แต่ที่แน่ๆ จ้างครั้งนี้จะจ้าง 1 ปีก่อนนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือการเดินหน้า kick off จ้างงาน ผู้ช่วยดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือว่าจ้าง Caregiver นั่นแหละครับ รายละเอียดสอบถามอบตหรือเทศบาลในภูมิลำเนาครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ